โอ้ยเหี้ยตีเหี้ยนี่โคตรโหดเลยสัตว์
มีตัววิ่งจากตรงนี้
แม่ง
มันทะลุ ตายดัดดี้ตาย โอ้โหเข้ามาหา
เนี่ยรถมันอยู่ฝั่ง ไหนวะ มีคนยิงกู
ช่วยช่วยช่วยลดลงของหน่อยจะเสร็จแล้วน่ะ
เฮ้ยเห็นอีกตัวเว้ย
หน้าบ้านหน้าบ้าน
มันยิงทะลุ
หน้าบ้าน
หมดแล้ว
โอ๊ยเอ้ยที่เกิดเรามีคน
โอ้ยพี่กำลัง
เอ้ยเข้ามาจากทาง เตียงอยู่เตียงอยู่ที่เกิด
ดัดดี้ตาย
ขึ้นมาเคลียร์ข้างบนหน่อยครับขึ้นมาเคลียร์ข้างบนหน่อย
กำลังไปพี่
เนี่ยเพิ่ง4 ทุ่ม4 ทุ่มอย่างขนาดนี้
คือผมออกไปไม่ได้ผมออกไปโดนดักออกไปโดนดัก
ตายตายไอ้หงตัวตายข้างในตายละตวง
ไอสัตว์ดีนะปิดห้องทันนะฮะ มาดักห้องผมรัวเนี่ยอยู่ห้องผมเลย
เราต้องเป็นมูฟแล้วก็
คือ
ตายบุกกี้
หน้าบ้าน
ลุ
แมนตาย
หน้าบ้านหน้าบ้าน
บสี่มุมลุบสี่มุมอ่ะมันโดดลงได้พี่เห็นมุฟสี่มุมข้างบ้านเราไหมมันโดด
ตายตายสองแล้ว
มีอีกตัวไอ้
เดียวเหี้ยหัวผมเนี่ย
ตายตายตายดัดดี้ตายดัดดี้ตาย
ในข้างบ้านอ่ะตอนนี้มีกี่คน
คือประตูเราอ่ะต้องปิดเปิดปิด
619ตาย เห็นอีกตัว
บุกี้ตายบุกี้แมนตาย
จินนี่ตาย
ขี่รถกระบะ
พี่แมนตาย
คอนทีวีแหละคอนทีวีแหละ
เราวิ่งมา
ตัว อยู่ ข้างเกิดเราพี่ เรา
ตายสองโอ้โอ้บุกกี้แมนตาย
เฮ้ยพี่แตก
เอ๊ะ
ผมวิ่งได้แปด
ใครสักไอ้นี่ดิ สี่ได้ทำไม
ไอ้คอนนี่ตาย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเนี่ย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้าเข้า
ไม่เอ้ยปืนขัดยาก
หน้าเข้าหน้าเข้า
619ตาย
ถ้าไม่ออกไปไถ่นี่ ยาวเลยเนี่ย
มันยิง
หงตัวตาย
เราแตกเรื่อย
พี่แมนตาย
เห็นตัวอยู่
ตายตอนนี้ตาย ใครว่างอ่ะ
เน็ตอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย
ฝั่งซ้าย ซ้าย
ตายแล้วจ้าแจ๋ว
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวามีนะ ฝั่งขวาเลยอ่ะ
ลูกหมดเหรอโบอสใส่ลูกได้นะใส่ยังไงกูใส่ไม่เป็น ลูกปืนป้อมปืน
ยัดแม่ F2
ช่วยยัดบานนี้หน่อยช่วยยัดบานนี้หน่อยช่วยยัดบานนี้หน่อย
มันน่ะ
ตายตายของตัวตายของตัวตาย
เพิ่มขอคนเพิ่มหน่อยช่วยยัดบานตรงล้นหน่อย
หากระเป๋าก่อนหากระเป๋าก่อน
กระสุนหมดไอ้แม่ง
ตายทีนี้ตายคนเลือกตาย
การออกไข่ไม่ได้แล้ว
ระเบิดระเบิดแล้วพี่ระเบิดไปเยอะแล้ว
โอ้ยตาย ตายโอ้โหตายโอ้โหเหี้ยโดนสไนด์อีกแล้ว
ไอ้ที่ใส่ไม้รอบบ้านนะครับ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
ใช่ใช่ใช่ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เจ็บ
ตายตายตายทีนี้ตายทีนี้ตาย
เพราะผมทางนั้นปิดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่สไนย้าย
แต่ที่ตาย
พี่เตอร์เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยว
พี่โดนยิงจะ
ปิดรูเลยรูไหนระเบิดปิด
ตาย
ให้เลยเป็นประโยชน์
619ไอ้สัตว์ตัวกระโดดเลย
รูในนะพี่รูนอกรูนอก ได้
ในบ้านเรามีของตั้งสูง
เฮ้ย
ขยับรถยางขยับรถยาง
พอมีพี่พอมีอยู่
ไอสัตว์แม่งตรงนั้นหินไม่ render แน่เลยเห็น snipe มาละไอ้โรนอ่ะใช่ป่ะ
คือเข้ามา
ขยับรถยางขยับรถยาง
ยิงเลยยิงเลยพี่
มีใครขยับรถยางจะใจนี้แล้ว
ไปนึงพี่ไปนึงไปนึงสร้างอยู่สร้างอยู่
ยัง
นอนเนี่ย
มันตาย
แล้วไอ้สัตว์ โอ้โหปืนขัด
เอาแล้ว เยอะ ไปอยู่ไปเรื่อย
ตายไอ้สัตว์คงตัวไอ้กูแตว
มาแล้วมา
สัตว์รถล้อพัง
เนี่ย
พี่แมนตาย
มันติดซากมันติดซากแล้ว
ไม่ไหวละ
เอ้ยนี่เราค้ำหลังบ้านอย่างเดียวเลยค้ำหลังบ้านอย่างเดียวเลย
ตายซะไอ้
ว่ะวางไว้แบบนี้มันก็ไถมันก็ขึ้นรถไม่ได้อยู่ดีว่ะเจ๋วเลย หน้าห้องผมเลยเนี่ย
ไอตัวถ้ามันตัวถ้าอยู่ในบ้านแค่ตัวเดียวมันทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนุ่มแมนนุ่มไอ้ไอ้
ไอ้รถหลัง
ตายอยู่ที่รถมันอยู่ที่รถมัน
ไม่พี่ก็นึกว่าคนวิ่งผ่านไป
ในบ้านใช่ปะ
ในบ้านตรงรถ ขวา
ตรงรถไหนวะ
รถกระบะอยู่อะพี่เมื่อกี้รถกระบะอยู่
กระบะ
อ๋อเห็นละ ไม่ตายไม่ตาย โถ่เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ปิดประตู ยกของ
เอา เอา
เฮ้ย
นอน
ยับของ
ตาย
เอ้ยมีขยับของขึ้นอีกชั้นเลย ยับของขึ้นอีกชั้น
ที่ออกมาถ่ายนะ
ไอ้จินนี่ตาย
เดี๋ยวมันมีโอกาสตีแตกอยู่แล้วนะมันใกล้อยู่นะ ตรงไหนวะ
คือเอ้ย แป๊บนึงนะพี่เคลียร์ห้องล่างช่วยหน่อย
ตายแล้วนี่ตายข้างล่าง
สวยพี่สวย
มันตายมันตายมันวางระเบิด
ไปถึงแล้วตายหา
ตาผีอ๋อเทเซอร์ไหน จินนี่ตาย
ไอตัวข้างนอกอะเจ็บอยู่นะ
บุกี้แมนตาย มันจุดไอ้นี่นะจุดเด่นออกไว้นะ
ไม่ไข่วะ
จินนี่ตาย
นอนอยู่ในพุ่ม กูจะวิ่งถ่ายแล้วนะ มันบ้านมันอยู่ในบ้านอะรถอะ
แล้วแถวนั้นแล้วแถวนั้นแล้วเจ็บอยู่
เห็น
ไอ้ซ้ำธงเลยพี่ซ้ำธงเลยมันยิงเอาจีอ่ะ
ได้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 
แล้วซ่อมหน่อยดิ
เดี๋ยวซ่อมให้ซ่อมให้รถมันอะ
ซ่อมแล้วครับซ่อมแล้ว
ตอนนี้นะพี่ผมที่สองวอลเล็ตให้
พี่จะออกมาแล้วนะขอระเบิด
ตายสองตัวตายแล้ว
ทำเองเองเยอะ
สามโอ้ตาย
สวย
อุ้ย หงายท้อง
เติมนะเติมนะเติมนะแต่ว่าไม่
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยปืนขัดพอดีเลย มันโดนไปเจ็บเลย
เกสไนตี้มันจัดเลย
บุกี้แมนใช่ป่ะ
มันฟรีพี่มันไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่
ถ้ามันไม่ตายด้วยนะ
ตาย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 ยิงให้ละ
ประเด็นนะ
ไม่มีใครยุ่งกับมันหรอก
ล่ะ อุ้ยหมุดสไนเรามาแล้ววะ
ไม่สไนหรอกไม่มีปืนเล่น
มันเตียงมันอยู่ตรงนั้นบอกว่าโลน
ไม่รู้นานอยู่
อุ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ตายบุกี้แมนตาย
ไหนตรงไหน
อยู่ฝั่งที่เราคิดไม่ถึง
แล้วก็ปืนเคยคือทำงานอยู่
สวยป้อมปืนสวย
พี่ใจกระสุนพี่ใจกระสุนตายแล้วตายแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ล้มห้องโลนยังไม่ได้ปิดนะ
หายแล้วพี่
ตายโอ้โอ้ตาย
ว่า หายแล้วพี่
อะ
ถ้าผมไม่ได้ปีนห้องผมชิบหายแล้วมันอยู่หน้าห้องผมแล้วพี่ตอนเนี้ยเข้าห้องคือแตกแล้ว
ตายตัวตาย
ในบ้านเจ็บไม่เจ็บไอ้เหี้ยไม่โดนเลยสัตว์
พี่แมนตาย
ประจำเตียงก่อนเลยโล้น
โอ้โหดัดดี้หันมาส่วนทีเดียวเลย
ของมันเก่งมาก
บ้า
ตายพี่แมน
ตายว่า
มันน่าจะวางแผนอยู่ว่าทำยังไงอะ
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เข้าทีเดียวใช่ไหม
เพราะมันไม่
หรือไม่ก็
มันปกติมันเติมที่ผ่านไปวอดไหมเหรอ